หน,นะน,น,นักหลักถังหลังไรท้ายแล้วรอนหนักหลักไรท้ายมืแปดเออเก้าพันแปด ที Str ่นุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมสุดยอดกล่องหน้านะครับผมอสุดยอดกล่องหน้าเป็นยังไงไปดูครับผมเป็นยังไงไปดูกันนะครับตารางการจัดก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆแล้วผมเข้าข้าไปก่อนนะครับตารางประมาณนี้นะครับผมเซเกเตอร์มีทั้งหมด4ตัวนะครับผมมามีซื้อฟีเจอร์ด้วยไปครับผมขอลุยกันก่อนเลยครับผมที่เป็น5บาทครับผมเป็น5บาทเป็นยังไงไปดูไม่ออกเลย ไม่ออกเลยมาหน่อยมาหน่อยเออแล้วว่ายเข้ามาเซสวยงามนาดีสวยงาม,างามโอเคร้อยสิบห้าถือว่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 าดีนะ Phải hả Phải hả Phải <laughs> Phải hả không Phải hả không Hãy <laughs> ร้อยสิบเจ็ดนะโอ้โหไม่มาวะอือไม่มาอือไม่มาอืออือมันเริ่มไม่มันแลวถ้าไม่มาเนี่ยมันต้องแบบว่าต้องมาหน่อยแล้วไหม มันต้องมาหน่อยเราไหมมันต้องมาหน่อยเราไหมเออเออต้องมาหน่อยเราไหมเออต้องมาหน่อยเราไหมอะแล้ววายาหม่างนี้สวยงามดิอย่างเงี้ยต้องมาอย่างงี้ดีกว่าเออเราไปยันเต็ม,มาห่มที่หนึ่งสองมันต้องแบบนี้ ơi chàm à. à, Mà hả lại mấy lại về tờ đi Chặt quá thử mà ma sư vậy ดอกสุดท้ายครับผมไปฮะเออหุนจะช่วงแรกๆไม่ออกนะมาแต่งช่วงหลังๆนะมานักหลักหลังหลังท้ายเนาะรอนี่หนักหลักไลทท้าย,ายมนแปดเออเก้าพันแปดหเรื่องนะผมก็ต้องมาใครเข้ามาดูคลิปนี้นะผมไนกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ตริงอยู่ผิดบายนะครับผมจริง